มาจับเป็นสามตัวจับสามตัวนี้ บัดนี้เฮาสิจับคู่จังไดจังนี้ว่า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซีแฟนช่องนะครับผมมื้อนี้มาตามปู่วาปีคือเก่าครับพี่น้อง นะครับงวดก่อนเพิ่นฝันเข้านะครับ ผมฝันแม่นนะครับงวดนี้เพิ่นสิฝันบ่เนาะปู่สิฝันนั่นเนาะครับผม เดี๋ยวปู่เพิ่นอยู่บ่เนาะครับท่านผู้ชม โอ้ยมันจิตติดนิมนต์บ่นะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับปู่เพิ่นสั่งหอระฆังแล้วแล้วนะครับไปหาปู่กันครับว่าปู่งวดนี้เพิ่นสิฝันได้ตัวใดนะครับผม ครับท่านผู้ชมไปหาปู่กันครับ โอ้ กนมัสการครับปู่ สาธุโอ้ นี่ร้านเอากาแฟมาถวาย ครับ
สาธุ
สาธุจะได้เนาะสบายดีป่ะครับช่วงนี้
ว่าได้น้ำมูใจตัวแต่ยากงานศพเพิ่น
เฮ้ โอ้จะได้ความฝันเนาะ
ยากยาก
ฝันเขาคักเขาแน่โพด
ยากงานศพเพิ่นก็เลยโอ้ย
งวดนี้ได้แต่ที่ความฝันครับ
มันก็ได้อยู่มันหัง จักสิจังใด <laughs> ได้มักอยู่ดอกเลขมักมักแห้งอยู่ ฝันได้ละเอาเจียวให้สามคู่เท่านั้นแต่ว่ามันมีเลข มีเลข
อันนี้อันนี้เป็นเลขอิหยังครับปู่นี่
อันนี้เป็นเลขความฝันเพิ่นให้อืม
เลขความฝัน
อันนี้ปู่เพิ่นมาให้เพิ่นให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้เด้อหก สาม
อันนี้เลขความฝันปู่เพิ่นมาให้
แมนหกสาม
หกสาม
แมน อันเฮาหกสาม หกสามเราก็เพิ่นมากับ มากับไก่ ไก่มาเก้าตัว
โอ้น้ำใจ
ย่างเออไก่ย่างมาเก้าตัวเป็นตัวนี้
ฝันฝันมาจังไดนะครับ
ฝันว่า
ในในความฝันนะครับ
ในความฝันฝันว่าเพิ่นมานี่ล่ะ มาอยู่เดินเนี่ยขวดเดินใหม่อยู่นี่ล่ะ เอ๊ะปู
เป็นเป็นเป็นปูหรือว่าเป็นจังไดเป็น
ปูเฮานี่ปูปู
โอ้ปู่อีสาน
ปูอยู่ อยู่ศาลอยู่ด้านหลังบ่ครับ
แม่น แม่นตอนนี้
เป็นปู
โอ้ยผมสูบยาเด้อ
เป็นปูปูพุ่มบ่ครับ
ปูพุ่มเพราะว่าเพิ่นมาบอกว่าแม่นเพิ่นมาบอกว่า
ปูพุ่มที่อยู่ใน
อย่างมานี่ล่ะเพิ่นมากอะ โอ้เดินวัดเป็นตาอยู่แถวว่าซั่นว่าแปลนก็เก่าเนาะว่าซั่น
ครับ
เดินวัดก็กว้างดีก็บ่คือตาปูอยู่ตะกอนมันหกมันวางที่
ครับ
เฮ็ดดีๆเด้อซั่นเนาะมันว่าหามันได้น้ำแน่หกสามมันได้น้ำเพิ่นแน่เพิ่นห่วยวางที่เนาะ ก็เลยว่าปูมาจังซี่ปูสิมาบอกอีกบ่ก็คือในใจบ่ถามเพิ่นเด้ ก็เลยมันห่วยปูไก่คือมาน้ำก้นนั่นไก่น้อยซั่นเนาะ
อ๋อ
มีจักโตแล้วมันมีเก้าโตว่าซั่นว่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็เลย
ไก่ไก่ย่างมาน้ำก้นปู
แมน
เก้าตัว
เก้าตัวก็เลยมาจับเป็นสามตัวจับสามตัวนี้
ครับ
ว่าที่นี้เขาสิจับคู่จังไดจะนี่ว่าโยมสิว่าจังไดบัด อย่าจับให้อย่าจับเอาเอง
อันปูไอ้
ฝัน
ฝันก่อนก่อนปูฝันจังไดก็ครับ อันพี่น้องเพิ่น เพิ่นจำบ่ได้ อ่าพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันติดตามหลายนะครับความฝันปูงวดที่แล้วที่ว่าปู
อัน งวดที่แล้วก็ฝันว่าจะเป็นบุญ
ครับ
เป็นบุญวันจะลืมเด้อวันที่สิบแปดว่าซั่นมันก็ว่าเพิ่นก็เว้าสองเที่ยนะ
ครับ
ก็เลยว่า วันที่สิบแปดก็เลยว่ามันขึ้นมือจักคำก็ไปเบิ่งมันเป็นมือเจ็ดคำแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เจ็ดคำมันแบบเป็นเดือนหกมัน อาตมาก็เลยเว้าย้ำไปอีกมันแปดคำเพราะว่าไปอีกก็เลยว่าห่วยมันคือสิเป็นตัวนี้ก็เลยใส่ตัวนี้เข้าไปเด้
อืม
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งปูจับให้เนาะ
เนี่ย เราก็เจ็ดหนึ่งเราก็หนึ่งแปด
ครับ
เราก็เจ็ดแปด
ครับในงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นงวดที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยสิจับเบิ่งว่ามันสิเพิ่นมาบอกหามันเข้าให้เนาะ
ครับ
ก็สิได้ตัวนี้แล้วนี่
เป็นความฝันเนาะ
เป็นความฝัน
ปูเพิ่นมาบอกคือเก่า
เนี่ย เก้าหก เอา เก้าสาม อันนี้เป็นหกสามเนาะ นี่สามตัวคือเก้าแล้วนี่
แค่นี้บ่ครับ
แม่น แต่ว่ามักแห้งเลยเด็กตัวนี้
เก้าหกสาม เน้น
ไปสิวิ่งก็วิ่งเอารถเดิน
โอ้เน้น
วิ่ง
เด่นที่
เน้น
สาม
สาม
สามวิ่งสาม
เน้นสามโอ้ปูว่าปีให้เน้นสามวิ่งสาม
แม่น แม่นมักตัวนี้แห้ง
หกสาม
หกสาม
ตัวมักวงกลมให้นะครับปูตัวที่มักสุด
เนี่ยมักคักๆเลยนี่
มาคักๆเนาะครับ
แม่น
หกสาม
ที่เฮากับแคปหน้าจอได้กับแคปเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
แต่จึงรู้จักเบอร์เราที่เนาะ
ครับ
คนโทร
เบอร์เขียนให้นะครับปู
<laughs> เอาเบอร์โทรอีก
เขียนเบอร์ กับไอ้ ปูมีเบอร์บัญชีมาเนาะครับ
เบอร์บัญชีมีอยู่ล่ะพูดอยู่ในบัญชีจำบ่ได้มันหลายตัว
นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับปู่วาปีนะครับผมกะไหมานะครับเลขความฝันนะครับกะไดมานี่ครับท่านผู้ชมนะครับเก้าหกสามนะครับปูกะมาจับให้อีกเที่ยนึงนะครับผมกะมาจับให้ เก้าหกเก้าสาม หกสามนะครับผมแล้วก็ปูให้เน้นนะครับผมเน้นเลยสามแล้วก็แลนเลยครับสามนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ใน สายหลุดสายวิ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่สายหลุดสายวิ่งกะจังปู่วาปีนะครับงวดก่อนความฝันของเพิ่นนี่ก็เข้านะครับผมนะครับเพราะแอดมินก็ได้มาตามให้อีกเที่นึงนะครับ เอฟ ซี หลายท่านบอกให้ตามปู่วาปีแล้วก็ปู่สารคามให้นะครับแอดมินก็ได้เดินทางมาตามให้แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อครับผมนะครับทางช่องและก็ปู่วาปีนะครับผมก็ได้เป็นเพียงแนวทางนะครับผมนะครับในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ นี่ครับนี่ตัวเลขนะครับสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอได้ก็แคปนะครับผมแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนะครับ นี่นะครับเน้นสามวิ่งสามนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในสายหลุดสายวิ่งเด้อนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสายหลุดสายวิ่งบ่ควรพลาดนะครับเด้อนะครับไม่ควรพลาดสายที่อยู่ในสายหลุดสายวิ่งนี่นะครับผมนะเก้าหกสามนะครับเก้าหกสาม นะครับเก้าหกสามนะครับเก้าหกสาม นะครับเก้าหกเก้าสามหกสามปูมักที่สุดคือหกสามนะครับเน้นสามวิ่งสามนะครับผมนะครับสำหรับวันที่สองพฤษภาที่จะถึงนี้นะครับผมนะครับถ้าชอบก็ลงทุนนะครับถ้าว่าชอบก็สามารถเมืองหมองไม่ได้นะครับผมนะครับไปเลื่อนหาตัวอื่นได้เด้อนะครับถ้าถ้าตรงใจนะครับหาแต่เนิ่นๆนะครับผมตอนนี้เขาหาแต่เนิ่นๆให้เลยเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมการเดินทางก็ค่อนข้างที่สิลำบากนะครับผมเดินทางไปหาตัวเลขก็ค่อนข้างสิยากแน่จักหน่อยก็ เอฟ ซี ก็ไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮาไปเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ ธนาคารออมสิน
สาขาวาปี
สาขาวาปีซื้อซื้อหยังครับปูซื้อเจ้าของบัญชีได้ไหมครับ
ชื่อเป็นนายเลย
ครับนายก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นราคา เอฟ ซี เพิ่น
อืม
อันนี้นะครับเพิ่นอยากสิโฮมเป็นค่าน้ำร้อนน้ำกาแฟจะได้เวลานี่คือ
อ่า
นายบุญ
บุญรัต
บุญรัตน์
อืม
รัฐ
รัดรัดล้อเลื่อนมันอากาศสอเสียแมน
บุญรัตน์โอ้บุญรัตน์นะครับ
ครับรัฐนะครับผม
เอา ธนาคารนะครับเด้อธนาคารออมสิน ที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปดนะครับ แต่หาผู้มีผู้โชคดีในวันที่ผ่านมานะครับเนาะผู้บอกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดป่ะครับในวันที่ผ่านมาเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ
แมน แมน
เจ็ดหนึ่งแปดผู้ก็จับให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับ
เย็น
อันนี้สำหรับในงวดวันที่สองมาครับปู
แมนแมนสอง
วันที่สอง พฤษภาคม สองพค สองพค พคก็ได้ครับ พฤษภาคมหกสี่
ครับท่านผู้ชมนะครับผมปู่วาปีนะครับผมก็ให้ตัวเลขมาแล้วเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับก็ลองเอาไปลงทุนเมืองนะครับผมสำหรับเลขความฝันของปู่วาปีนะครับผมงวดก้อนเพิ่นกับฝันเข่าฝันแม่นนะครับผมแต่หลายท่านอาจจะไม่ได้รับชมนะครับผมเพราะว่ายอดการเมืองนี่น้อยนะครับผมแต่ก็ยังตามให้คือเก่าครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับท่านใดที่สิตามนะครับตัวเลขของปู่วาปีนะครับผมก็ลองไปติดตามได้นะครับผมนะครับถ้าชอบก็ลงทุนเด้อนะครับสำหรับตัวเลขนะครับของปู่วาปีงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพั ร้อยหกสิบสี่ นะครับผมทางช่องของเรายังคงเป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอนะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทางช่องฮอนมาเด้อนะครับผมตอนนี้ทางช่องนะครับผมได้เปิดเพจนะครับผมเพจคนกับช้างนะครับผมก็แวะเข้าไปกดติดตามน้ำแน่นะครับผมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง